วันนี้ทีมงานของสำนักงานสหกรณ์จังหวัด เพชรบูรณ์นำโดยผมพงศธรศรีชัย แล้วก็ท่านผอ.มณีวรรณผอ.กลุ่มพัฒนาธุรกิจ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้เราได้เข้ามาถึงจุด แปลงสาธิตของ สมาชิกสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกส.เพชรบูรณ์จำกัดสืบเนื่องจากนโยบายของทางภาครัฐบาล สนับสนุนให้สมาชิกสหกรณ์นะครับได้มีการ ปลูกข้าวโพดหลังนาเพื่อลดในเรื่องของ กลไกของราคาส่งเสริมให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับซึ่งสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกส.เพชรบูรณ์จำกัดก็เป็นอีกหนึ่งสหกรณ์ที่เข้าร่วมโครงการนะครับและอีก2สหกรณ์ที่เข้าร่วมโครงการในจังหวัดเพชรบูรณ์ก็คือสหกรณ์การเกษตรหนองไผ่จำกัดและก็สหกรณ์การเกษตรชนแดนจำกัดนะครับ วันนี้เราได้มาพูดคุยกับทางท่านเลขานะครับท่านสวัยแล้วก็ท่าน เกษตรกรพี่ประโมทนะครับซึ่งเป็น เจ้าของ ข้าวโพด ที่อยู่ด้านหลังของพวกเรานี้นะครับ ซึ่งสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกส.เราก็มีจุด รวบรวมผลผลิตทางภาคการเกษตรวันนี้เราก็ได้เข้ามาพบปะ พูดคุยนะครับก่อนอื่นก็อยากจะให้ทางท่าน เลขานะครับก็คือท่านสบายได้ กล่าวถึงทางสหกรณ์ได้รับ การสนับสนุนงบประมาณจากแหล่งใดบ้างครับขอเรียนเชิญท่านสบายนะครับ
ผมสวัยเสียสาครับ เลขานุการของสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาด ลูกค้าธกส.เพชรบูรณ์จำกัดครับ ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากเลยครับ ที่สกต.เราได้รับความอนุเคราะห์นะครับ จากทางกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับ ให้เรา จัดหาปัจจัยการผลิตให้กับ สมาชิกสกต.ครับ ปีนี้ก็ เราก็มาดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องปลูกข้าวโพดหลังนานะครับ แล้วก็รวบรวมทั้งถั่วเขียวด้วย แล้วก็ ข้าวเปลือกด้วย เป็นโอกาสที่ดีมากครับที่ท่านให้การสนับสนุน
ในส่วนของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดกรมเสริมสหกรณ์นะครับก็ได้ มีการจัดสรรงบประมาณนะครับไม่ว่าจะเป็นกองทุนพัฒนาสหกรณ์นะครับหรืออุปกรณ์การตลาดที่สนับสนุนให้สหกรณ์ได้ จัดหาเพื่อเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับในการรวบรวมข้าวโพดหลังนาหรือข้าวเปลือกหรือถั่วเขียวต่างๆทีนี้เรามาวกถึงทางท่านปราโมทนะครับเพราะพี่ปราโมทก็เป็นสมาชิกของสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกส.ซึ่ง ท่านก็ ทำอาชีพในเรื่องของการปลูกข้าวโพดหลังนามาโดยตลอดนะครับก็อยากจะเชิญเล่าสู่กันฟังนะครับ
ข้าวโพดหลังนานะครับมันทำก็อยู่ในเกณฑ์ไร่ละ ตัน5ถึง2ตันต่อไร่นะครับ ก็จุดสำคัญก็คือน้ำนะครับน้ำถ้าเรามีน้ำเราก็ทำได้ครับข้าวโพดหลังนาชาวบ้านแถวนี้ก็เอาน้ำจากสระของตัวเองหลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วน้ำเหลือถึงจะปลูกได้ แบบนี้ครับถ้าราคาดีเกษตรกรก็ได้อยู่การลงทุนคือ
70
70%
ส่วนกำไร 30% อ๋อ
ใช่ 30%
โอ้ครับก็ถือว่าสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกส.มีแนวทางส่งเสริมให้กับสมาชิกสหกรณ์ได้เพิ่มรายได้ลดรายจ่ายนะครับโดยการส่งเสริมอาชีพหลังจากทำนาแล้วก็มาทำข้าวโพดแล้วก็สลับกันไปนะครับทีนี้มีอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือมีท่านผอ.กลุ่มพัฒนาธุรกิจสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก็ท่านผอ.มณีวรรณนะครับเรียนเชิญครับ
สำหรับโครงการข้าวโพดหลังนาหรือว่าพืชหลังนาเนาะไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดหรือว่าเป็นถั่วเขียวนะคะ ก็จะเป็นการเพาะปลูกที่เป็นพืชที่ใช้น้ำน้อยค่ะ เหมาะกับเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์ในปีงบประมาณ 2568 นะคะ ก็จะมีสหกรณ์ที่เข้าร่วมโครงการนี้ด้วยกัน3สหกรณ์ค่ะ สหกรณ์แรกก็คือสหกรณ์สกตนะคะ โดยมีผู้เข้าร่วมโครงการ300 กว่าไร่เนาะแล้วก็ประมาณ 40 รายค่ะ แต่จริงๆแล้วตัวสมาชิกของสหกรณ์ก็คือ จะทำเป็นอาชีพหลักอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวหรือข้าวโพดได้งบประมาณในส่วนของกรมส่งเสริมสหกรณ์ในปีนี้นะคะ ก็คือเป็นรถตักเพื่อ ใช้เป็นอุปกรณ์ในการรวบรวมนะคะ ได้งบประมาณ เงินกู้จากกองทุนพัฒนาสหกรณ์มีวัตถุประสงค์เพื่อให้สมาชิก ไปจัดซื้อปัจจัยการผลิตเนาะ
พวกปุ๋ย
ปุ๋ยยาเมล็ดพันธุ์เนาะ
ครับยาเมล็ดพันธุ์
จากของทางสกตคือตรงตามวัตถุประสงค์
ครับ
โอเคค่ะและในส่วนของอีกสหกรณ์นึงคือสหกรณ์การเกษตรหนองไผ่จำกัดนะคะเข้าร่วมโครงการพืชหลังนาไม่ว่าจะเป็นถั่วเขียวแล้วก็ข้าวโพดค่ะตอนนี้ก็คือถั่วเขียวก็มีการเก็บเกี่ยวไปแล้วนะคะอีกสหกรณ์นึงคือสหกรณ์เกษตรชนแดนจำกัดค่ะนี่ก็จะเป็นสหกรณ์ที่ สนับสนุนในส่วนของปัจจัยการผลิตเช่นเดียวกันมีการให้สมาชิกปลูกข้าวโพดหลังนานะคะแล้วก็มีการรวบรวมเช่นเดียวกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายหานนคุณทองนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่การตลาดนะครับสกตเพชรบูรณ์จำกัดนะครับ คือเรามาตั้งแต่เริ่มต้นเลย คือปล่อยปัจจัยการผลิตนะครับ คือต้นน้ำดูว่าจะปลูกอย่างไรทำอย่างไรให้สินค้าทางการเกษตรนี่มีคุณภาพดี และปลายน้ำก็คือเรารับซื้อคืน จากเกษตรกรในราคาที่มาตรฐานนะครับ เราได้ใส่ใจดูแลเป็นพิเศษนะครับ ทั้งให้ความรู้ทั้งเรื่องตลาดลูกค้าได้ผลประโยชน์ดีแน่นอนนะครับ
วันนี้เรามาพบกับสมาชิกของ สหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกส.เพชรบูรณ์จำกัดนะครับเป็นสมาชิกอีกท่านหนึ่งนะครับที่เข้าร่วมโครงการปลูกข้าวโพดหลังนา
ครับผมดิเรกทองเอี่ยมนะครับเป็นสมาชิกของสกต ผลผลิตที่ได้ต่อไร่ก็ ประมาณตัน5ต่อไร่ในเรื่องของราคาก็ประมาณ115 120สกต.ก็ช่วยได้เยอะ
ครับ
ในเรื่องของ สินเชื่อปัจจัยเม็ดพันธุ์
แปลงที่อยู่ด้านหลังนี้จะสามารถเก็บเกี่ยวในช่วงเดือนไหนได้ครับ
ก็ประมาณกลางเดือน พฤษภานี้ครับ
โอเคนะครับก็ ถือว่าสหกรณ์ได้ให้การช่วยเหลือกับสมาชิก
ครับ
ของสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกส.ได้เป็นอย่างดีนะครับทั้ง จัดหาปัจจัยการผลิตทั้งทางเจ้าที่ส่งเสริม
ครับ
แล้วก็รวมถึงพนักงานของสกต.ที่ออกมารับซื้อ และที่สำคัญนะครับก็มีคณะกรรมการบริหารงานของสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกส.นะครับเข้ามาร่วม ในวันนี้ด้วยสกต.เพชรบูรณ์รณรงค์ร่วมกันไม่เผาเย้